ออกมาสดๆร้อนๆเลยนะคะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นโครงการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้ประชาชนโดยมีการพูดคุยนะคะว่าเดี๋ยวจะมีการช่วยคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนเนี่ยตอนนี้มีรายชื่อออกมามีประมาณ 9.3 ล้านคนจากทั้งหมด 13 ล้านคนนะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะทางด้านของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.นะคะก็มาเป็นประธานการแถลงข่าวร่วมกับทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะแห่งศูนย์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ผู้แทนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติผู้แทนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมการจัดหางานประธานกรรมการหอการค้าไทยแล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยรวมไปถึงประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยเปิดเผยว่าด้วยปรากฏการณ์ณปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนให้ความสำคัญต่อการตรวจสอบประวัติของบุคคลจำนวนมากเพื่อที่จะคัดกรองบุคคลเข้ามาทำงานในหน่วยงานองค์กรบริษัทของตัวเองโดยประชาชนเนี่ยจะต้องมีการแสดงผลของการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมประกอบในการสมัครงานเพื่อหารายได้มาดำรงชีพซึ่งก็มีประชาชนจำนวนมาก เน้นย้ำว่าจำนวนมากนะที่เคยมีประวัติถูกดำเนินคดีอาญาแต่ศาลเนี่ยพิพากษายกฟ้องพนักงานอัยการก็สั่งไม่ฟ้องแต่ว่ามีประวัติอาชญากรรมอยู่ในฐานข้อมูลของกองทะเบียนประวัติอาชญากรทำให้ถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้รับการพิจารณาเข้าทำงานขาดโอกาสในการหางานประกอบอาชีพกลับไปใช้ชีวิตใหม่เฉกเช่นประชาชนทั่วไปที่ทำให้ขาดรายได้แล้วก็อาจจะทำให้ต้องก่ออาชญากรรมเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั่นเองเรื่องนี้ทางด้านของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.เองนะคะก็ได้บอกว่ามีการมอบหมายนะให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบ.ตร.นะคะเข้ามาจัดการโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นพบว่าอะไรพบว่ามีรายการที่ยังไม่เคยมีการรายงานผลคดีถึงที่สุดในฐานข้อมูลกองทะเบียนประวัติอาชญากรจำนวนทั้งหมดประมาณ 13 ล้านรายการพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็เลยได้มีการประชุมเร่งด่วนติดตามผลคดีถึงที่สุดเป็นประจำทุกเดือนภายในระยะเวลา 1 ปีสามารถลบหรือว่าคัดแยกประวัติอาชญากรรมให้แก่บุคคลที่เข้าหลักเกณฑ์ตามระเบียบขณะนั้นได้จำนวนประมาณ 2 ล้านรายการนะคะเทียบเท่ากับที่เคยทำมาตลอดระยะเวลา 10 ปีก่อนเกิดโครงการนี้ค่ะ ต่อมาค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.นะคะก็ได้มีการมอบหมายให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.กำกับดูแลปรับปรุงแก้ไขระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยประมวลระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดีลักษณะที่ 32 การพิมพ์ลายนิ้วมือ พ.ศ. 2561 โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยได้มีการทำงานร่วมกันกับศูนย์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปรับปรุงแก้ไขระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยประมวลระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดีลักษณะที่ 32 การพิมพ์ลายนิ้วมือนะคุณผู้ชมนะเรื่องนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ลงนามและมีผลในการบังคับใช้เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนเพื่อที่จะ ให้สอดคล้องกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 29 วรรค 2 ซึ่งก็เป็นไปตามหลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์ว่าในคดีอาญาหากไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดใช่ไหมให้สันนิษฐานว่าผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเนี่ยไม่มีความผิดโดยมีการปรับปรุงการจัดเก็บประวัติบุคคลออกเป็นทั้งหมด 3 ทะเบียนนะคะได้แก่เรื่องแรกเนี่ยทะเบียนประวัติผู้ต้องหาข้อที่ 2 บอกว่าทะเบียนประวัติอาชญากรข้อที่ 3 บอกว่าทะเบียนประวัติ ผู้กระทำความผิดที่มิใช่อาชญากรแล้วก็มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การถอนประวัติออกจากฐานข้อมูลของกองทะเบียนประวัติอาชญากรแบ่งออกเป็นทั้งหมด 9 ข้อ 9 ข้อคืออะไร 9 ข้อคือมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องนะคะยกฟ้องมีกฎหมายยกเลิกความผิดนั้นผู้เสพยาเสพติดที่ผ่านการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดที่มีผลเป็นที่น่าพอใจผู้ที่ได้รับการนิรโทษกรรมมีกฎหมายล้างมลทินได้รับการอภัยโทษไม่มีการกระทำความผิดซ้ำภายใน 20 ปีผู้ต้องหาเป็นเด็กหรือเยาวชนมีคำพิพากษาใหม่ว่ามิใช่ผู้กระทำความผิดแล้วก็คดีเนี่ยขาดอายุความเพื่อมีการปรับปรุงฐานข้อมูลประวัติอาชญากรให้เป็นปัจจุบันผลของการแบ่งทะเบียนในการจัดข้อมูลแล้วก็หลักเกณฑ์ต่างๆในการคัดแยกประวัติอาชญากรรมตามระเบียบนี้นะคะก็ทำให้บุคคลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนประวัติอาชญากรเนี่ยประมาณ 3,729,173 รายจากทั้งหมดนะคะ 13,51,234 รายสามารถไปคืนสิทธิ์ให้กับประชาชนจากโครงการนี้นะคะจำนวนทั้งหมดประมาณ 9,300,000 คนในขณะเดียวกันเองเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะนอกจากจำนวนนี้ 9.3 ล้านเขาก็ยังที่จะสามารถที่จะใช้ข้อมูลต่างๆไปอำนวยความยุติธรรมในเรื่องของการดูแลรักษาความสงบตามอำนาจหน้าที่กฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์สุขของสังคมร่วมกันนั่นเองนะคะทีนี้ถามว่า โครงการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้ประชาชน ว่าสามารถช่วยคืนความเป็นธรรมให้ประชาชนได้แล้วเนี่ยประมาณ 9.3 ล้านคน จากทั้งหมด 13 ล้านคนในช่วงปีที่ผ่านมาก็มองว่าเป็นประโยชน์นะกับประชาชนในการที่จะไม่เสียสิทธิ์ เช่น โทษเมาแล้วขับใช่ไหมคุณผู้ชมจะไม่ใช่อาชญากร แต่ในส่วนของบริษัทเอกชนเองเนี่ยก็ต้องมีบริษัทก็ต้องไปพิจารณาหลักเกณฑ์มาตรฐานในการรับคนเข้าทำงานซึ่งก็ไม่เหมือนกัน แต่ก็ยอมรับว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ 100% แต่ก็จะพยายามแก้ไขปัญหาให้กับคนสามารถไปรับสิทธิ์เนี่ยได้มากที่สุด ให้กลับไปสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้นั่นเอง ทีนี้ถามว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ปรับปรุงการให้บริการประชาชน ในเรื่องของการตรวจคุณสมบัติว่าเป็นผู้ที่อยู่ในโครงการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้ประชาชนได้หรือไม่คุณผู้ชม ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์นี้นะคะ www.crd นะคะ -c เช็คนะคะ check check.com เมื่อท่านมีชื่ออยู่ในโครงการค่ะ หมายความว่าประวัติอาชญากรรมของท่านเนี่ยได้ถูกทำการคัดแยก แล้วก็ถอนประวัติเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเข้าไป search เลยนะคะ คุณผู้ชมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ที่ก้อยบอกนะคะ www.crd-check.com นะคะ เข้าไปดูข้อมูลกันได้เพื่อที่จะตรวจเช็คประวัติอาชญากรนะคะ แน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยหากมีประวัติยังคงค้าง อาจจะเคยทำผิดหรือว่ามีคดีอะไร แล้วพอไป search ข้อมูลที่ยังตกค้างอยู่ ก็อาจจะมีผลในการที่จะได้รับโอกาสในการทำงานโอกาสต่างๆในชีวิตนะคะ เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาเรียกว่าคืนความสุขให้กับประชาชน 9.3 ล้านคนนั่นเอง ทีนี้มาดูอีกหนึ่งประเด็นหน่อย ก็มีคนเชื่อมโยงไปถึงประเด็นนี้นะคุณผู้ชมเรื่องของคดีของคุณทักษิณชินวัตรใช่ไหมว่าเอ๊ะเข้าเกณฑ์กับโครงการนี้หรือเปล่าเรื่องของการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้กับประชาชนนะเรื่องนี้ทางด้านของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.เองก็ได้มีการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เช่นเดียวกันบอกว่าเรื่องนี้นะ ถ้าถามถึงชื่อของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยที่บอกว่าอยู่ระหว่างการต้องโทษแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเข้าเกณฑ์โครงการนี้หรือไม่คะท่านนักข่าวก็ถามตรงไปตรงมาตรงประเด็นนี่แหละคุณผู้ชมท่านตอบว่ายังไงผบ.ตร.บอกว่าโครงการนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับคุณทักษิณนะเพราะว่ามีโทษสูงกว่า1ปีแล้วก็เป็นโทษหนักด้วยประเด็นของคุณทักษิณเนี่ยผ่านขั้นตอนของตำรวจไปแล้วไม่ได้อยู่ในการดูแลของตำรวจแต่อยู่ในการดูแลของกระบวนการยุติธรรมหรือว่ากรมราชทัณฑ์ส่วนถามว่าจะมีการพระราชทานยศคืนให้กับคุณทักษิณหรือไม่นั้นผบ.ตร.บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าชื่อของคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้รวมไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโครงการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้ประชาชนไม่ได้มีชื่ออยู่ใน 9.3 ล้านคนนะคะทางด้านของผบ.ตร.ก็ออกมายืนยันชัดเจนแล้วนะคะคุณผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ